และปัจจัยสำคัญในการปลูกผัก ปุ๋ยดี ดินดีอย่างเดียวไม่พอ ปุ๋ยดี ดินดี ปลูกผักก็ได้กินดี และปลูกผักเยอะแยะมากมาย และก็จะทำให้เรามีผักกินตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องซื้อหาใดๆทั้งสิ้น ถ้าปุ๋ยดี ดินดี ปลูกผักอะไรก็ขึ้น ทุกประเภท และปัจจัยสำคัญในการปลูกผัก ปุ๋ยดี ดินดีอย่างเดียวไม่พอ ก็คือต้องดูแลให้ดีด้วย ต้องมีการหลังจากปลูกแล้วต้องมีการสังเกตสังการดน้ำพรวนดินดูแล และหมั่นดูศัตรูทางธรรมชาติด้วย เพราะว่าในกรณีที่เราใส่ใจแบบนี้ เนี่ย นี่คือศัตรูทางธรรมชาติ ถ้าเกิดเราไม่ทำร้ายเขา ก็แค่ อย่างนี้ แล้วก็เก็บแล้วทิ้งไปให้เขาไปเติบโตบริเวณอื่น โดยที่แบบ เอ่อ เราไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ ไม่ต้องทำร้ายเขาเนาะ ปล่อยเขาไป และนี่คือทั้งหมดที่เรากล่าวมาคือดิน ดินดี อ่า <laughs> ดินดี อะไรทุกอย่างดีหมด แต่ก็ต้องดูแลให้ดี แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นปัจจัยหลักในการบำรุงดูแลสวนผักเนี่ยนะ แล้วรับรองได้ว่าถ้าเกิดในกรณีทำแบบนี้นะ เอ่อ เราได้กินผักทุกชนิดที่เราปลูกโดยที่ไม่ต้องทิ้งขว้างหรือ เอ่อ ใช้คำว่าเสียเวลาฟรีนะ ยังไงยังไงก็ได้กิน แต่บางครั้งเนี่ยการดูแลดีขนาดไหน นี่ก็ต้องเกิดเหตุที่แบบว่า เอ่อ เสียหายได้ แต่ในเมื่อเกิดเหตุเสียหายก็คือไม่ต้องท้อหรือใดๆทั้งสิ้น เราก็ปรับปรุงแล้วก็รื้อถอนแล้วก็ผสมดินใหม่ เพื่อให้ดินดีอยู่เสมอ แล้วก็นำผักชนิดใหม่มาปลูกเลย แค่นี้เองง่ายๆหลักการ ไม่ใช่ดินดีอย่างเดียวแล้วจบ ก็คือบอกว่าดินดีทุกอย่างดีก็ต้องดูแลให้ดี แล้วมีผักกินตลอดทั้งปีแน่นอน อ่า คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ งามๆทั้งนั้นเลย